สวัสดีวันสงกรานต์นะครับผม PEX03 วันนี้จะมาสำรวจว่าทุกคนเป็นสายไหนตอนเล่นสงกรานต์ครับ สายแรกก็จะเป็นสายที่อยากจะชิลๆอยู่บ้านดูหนังดูอนิเมะดูทีวีอยู่บ้านเล่นเกมอยู่บ้านอะไรครับ แต่แม่ก็ดันใช้ไปซื้อของข้างนอก สภาพก็จะเป็นแบบนี้ครับ เฮ้ยน้องพี่บอกไม่เล่นไง ไม่เอาอย่าสาดนะ คุณอย่าสาดผมไม่เล่นผมมีมือถือเว้ยเฮ้ยผมไม่เล่นเฮ้ยอย่าปะแป้งดีไม่เอาไม่เอา สภาพก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ส่วนสายที่2นะครับก็จะเป็นสายที่ไม่พลาดสักงาน ไม่พลาดสักเทศกาลเขาไปทุกที่ครับ ที่ไหนที่มันแบบสนุกสนุกปล่อยจอยได้เขาก็ไปครับเขาก็จะเป็นแนวแบบอะโจโจอาอาอืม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 แห่งตัวมาดแมนโอ้โหโอ้โหโอ้โหโอมาดแมนมาดแมนมาดแมนสาดน้ำมาดีน้องเฮ้ยสาดมาดีร้อนอะ
เออ เออ เออเออ เออ
ส่วนสายที่3ก็จะเป็นสายที่ ดูเลยครับดู สายนอนตลอดเวลาครับ แล้วไม่ตื่นนะครับ ไม่ว่าเทศกาลไหนๆปีใหม่สงกรานต์อะไรไม่ตื่นครับ ไม่ว่าจะแผ่นดินไหว สึนามิมาอะไรเขาก็ไม่ตื่นนะครับ เรียกว่าไม่ตื่นไม่จอย ทุกคนล่ะครับเป็นสายไหนกันครับ